ไม่มาโฟกัสไม่ยอมมา
เพียงครั้งเดียว ทิ้งฉันไปดีกว่า ส่วนตัวฉันยอมทรมาน
พี่บง โอ้พี่ ยอดเลย เสียงนี่ไม่มีเปลี่ยนเลยพี่นะ
หวาตั้งนานสวัสดีค่ะ
ไปไหนมาตาตู่เลย
เสียง
ขอของฝากแม่พ่อสักชิ้นได้พี่ ขออะไรวะ ขอฟันนั่นสิ
โฟกัสชอบหลุดอะ โฟกัสชอบหลุด
ถ้าเกิดเราไม่ใช้ auto ได้ป่ะครับ
ใช่พี่ผมบอกอะไร
ได้
บอกว่าเนี่ยมันเวลา
แต่ว่ามันก็ไม่ work อ่ะ
ตลกอะไร
มันก็จะช้า
ใช่
ยังไม่เก่งพอ
ไม่เคยเปลี่ยนสีหรอกผม
แต่มันก็ทีเดียวเลย
โอ้โหพ่อผมไม่ชอบ พ่อชอบลูกทุ่ง
พอแล้วมาร้องเพลงกันทำไมเดินเดิน
พอดีผมจะลอง
มันถึงจะไม่ชัดแต่มันไม่หวือหวา
ก็
ถ้าเป็น auto มันโฟกัสมันจะหวือหวา มันนิดเดียวอย่างเงี้ยถ้าแสงตรงเงี้ยชัดมันก็มาตกนี่เลย เอาทีก็ไปนู่นตกไปนู่น
เดี๋ยวลอง
อันนี้พี่แอน mark จุดไว้นี่นะ
แต่ขนาด mark จุดบางทีก็หลุดนะ
ขยับปุ๊บมันหลุด
แต่มันจะมีอันนึงเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะหนูใช้อะไร คือแม่งในที่มืดอ่ะหนูเห็นพี่จะชอบถ่ายในที่มืดบ่อยอ่ะไอตัว AV อ่ะ AV จริงๆพี่ก็ใช้ได้นะเว้ย แล้วคือเวลาทำถ้าสมมติอย่างเงี้ยที่มันเป็นไฟข้างนอกอ่ะพี่ถ่ายคือมันจะสว่างพอดีเว้ยคือมันจะชัดเพราะปกติถ้าเป็นทีวีอ่ะถ้าหันมาข้างนอกอ่ะมันจะมืด ถ้า M อ่ะพี่จะโฟกัสไม่ทันเพราะว่าพี่กดเร็วไงถ้า M พี่ต้องตั้งค่าทุกอันพร้อมกันหมดเลยไง
แต่ AV
นางเป็นสายเร็ว
สั่งไปแล้วนี่
ไหน
สั่งอาหารสั่งอะไร
เดี๋ยว เขาขอเสริมหน่อย
เอาที่พี่เดี๋ยวเด็กไม่ได้เล่น
ออนตอนไหนออนตอนไหน
พอมาเสาร์บ่าย 3
ไป เอาเกมพันหน้าเข้าวันเสาร์
วันอาทิตย์
อันนี้รายการใหม่เริ่ม on air ครั้งแรกเนี่ยเสาร์เนี่ย
น้องพลอยเป็นไงบ้างจบยัง กี่ปี
เกมแรกเลยใช่ไหม
ถ้าเสียเวลาวชปีนึง
ตอนนี้กลับมาที่ไหนนะ
หอการค้า
ตัวพี่อีกแล้ว
อันนี้มันเคย
เอาก่อนพี่ เดี๋ยวอ้วก
ขึ้นสมอง
ถ่ายก็ถ่ายไปได้ วันนี้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบสดๆ โอ้เพื่อนคุณ กูระแวง
อย่าลืมว่ามีกติกาว่าถ้าเกิดพี่เขาทายถูกเรื่องโดนนะ
รุ่นลูกแล้ว
ไอ้ก๊อฟ
พวกคุณทายถูกหมด
ไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ยถ้ามึงมั่นใจแบบว่าทุกคนเข้าใจกันหมดเนี่ยมึงแกล้งทายถูกที่คุณได้ไหม
ได้ครับ
ดีมากครับ
คือถ้าพวกเรา
ความฮามันอยู่ที่ทายผิดรายการแบบนี้
มึงเชื่อกู มึงแทงตามกู
เขาห้ามทายตามกันไม่งั้นไม่สนุก
แต่คุยกันเองอยู่ไม่เกี่ยวกับ
เขาห้ามทายตามกันนี้
กูเนี่ยไม่เคยพลาด
แล้วใครกินคนแรกใครกินคนแรก เกมแรกเลยด้วย
ช่วยมองหน่อยครับจะตัดสลับให้ด้วยครับ
ไป
ต่อเพลงหยุดเราเป็นคนพูด
หนูกลับบ้านก่อนนะหนู
ไปไหนอะพี่
ไม่ไหว
ก้อนนึง
เดี๋ยวก็ได้เพราะว่านี้เอาแค่
เอาแต่หน้านี่เอาแต่หน้าก่อน
เร็วๆข้าวกูขม
ครับพร้อมครับ พี่หนูส่งเนาะ
ครับ
จริงไงพี่จริงเหรอ
จิ้มหวานจิ้มหวาน
พี่บอล
ครับ
เคลียร์เนาะ
อันนี้ไม่ขมหรอกพี่ดู
ไอ้เนี่ยมันโดนฟันน้อยมากอ่ะ มันไม่ได้โดนปากเลยเอาฟัน ผู้ชายไม่ยอมเลย
น้ำใครวะ น้ำเขา เอาข้างล่างนะ
ใช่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  เอาบอระเพ็ดเอาบอระเพ็ดออกมาตรงนี้ให้หน่อยเดี๋ยวพี่จะถ่าย
มันก็นานเด็มันก็ยิ่งขมเนี่ยนะขมไหม
แล้วหมดแล้ว สัวสัวสัว
เฮ้ยช่วยเคลียร์พ็อปหน่อยเฮ้ยในฉากโต๊ะปลาหมึกเอ้ยอะไรเอ้ยเนี่ย
สบายมาก บอระเพ็ดหมดแล้ว
อะไรนะไม่ก็
เอาด้านไหนบอกน้อง
น้ำใครวะ น้ำเขา เอาข้างล่างนะ
ใช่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  เอาบอระเพ็ดเอาบอระเพ็ดออกมาตรงนี้ให้หน่อยเดี๋ยวพี่จะถ่าย
มันก็นานเด็มันก็ยิ่งขมเนี่ยนะขมไหม
แล้วหมดแล้ว สัวสัวสัว
เฮ้ยช่วยเคลียร์พ็อปหน่อยเฮ้ยในฉากโต๊ะปลาหมึกเอ้ยอะไรเอ้ยเนี่ย
สบายมาก บอระเพ็ดหมดแล้ว
อะไรนะไม่ก็
เอาด้านไหนบอกน้อง
<laughs>
มันยืนอย่างนี้จะได้สองคนเลยมันไม่รู้ อย่างนี้ก็ดีเลยมันพี่บอกมันดีว่าให้มัน ดี นาทียาวไปนาทีเดียว นาทีเดียว นาทีเดียว มันจะได้เป็นแบบ เมื่อกี้ก็ได้ ไม่กลัว
โลโลแบตโล เฮ้ยมึงกินแป๊บเดียวเลยนะ เย็นเย็น เย็น เย็นเย็นนะ เย็นนะ ยิงแม่งทุกดอกไม่อัดเทปกูยังยิง
น้ำไม่เลย
อ๋อ
ไม่ไปนะ
มึงเป็นลูกครึ่งบาทเลย คนกับบาท ทางแล้วดิ ทางเว้ย
ถ้าทางเราใช้นับเอาไหม
ทาง ไม่จับเวลาเลยจับเวลาเลยจับนาฬิกาเลยจับนาทีเลย ไม่ต้องให้ใครเห็นหรอก
เราไปขึ้นตรง ที่บริษัทมีเครื่องตัดต่อป่ะ มันลงนาฬิกาได้นะ
ลงได้
ไม่อยากรู้จริงไม่อยากรู้จริงจะ ได้ว่าเดี๋ยวเราไปรู้
บอลส่งเลยก็ได้ค่ะพี่
ตั้งนานไม่เจ๊ง
เมื่อกี้มันดึงไม่ได้อยู่แล้วอะ
ไม่อยากเห็นมาก
ไอ้เหี้ยคิงซ้อมอยู่แน่ไอ้สัสซ้อมจนแบตหมดเลย
มันเจ๊งตอนจะถาม
ไอ้เหี้ยคิงมันซ้อม เขาหน้าเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเครื่องจับเวลา
เปลี่ยนมือ
นี่เลยแล้วกัน แล้วก็
โอ้ยคิง มึงแช่ทั้งคู่เลยกูจับเอง
ไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ย
เอามา
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอย่าใช้สมองเลยคิงใช้แรงงาน
มามึงอย่าใช้สมอง ตอนแรก
ไม่ใช่หมด หยุด โอเค พร้อม
ไปบอกแป๊บเลยแป๊บเราหาตัวไม่เจอพี่ เขาเป็นตำรวจ
มันทำอะไรบ้างได้บ้างพี่ basic
มันไม่รู้เขา
14-15 อย่าง
ฮะ
14-15 อย่างได้
เอาที่แบบโชว์ตรงนี้ได้อะ ง่ายๆง่ายๆแบบไม่ต้องนั่นมากอะ มีไหม
ก็ปั่นจักรยาน
แบบนั้นปั่นได้ไหม
ไอ้อุปกรณ์เขาเก็บไว้แล้ว
อ๋อ
แจ็คลนเดี๋ยวมาเลย ไม่ได้แจ็คลนแจ็คลน ไม่อยู่ในรถเขาอ่ะอย่างสองเนี่ย
มองไม่เห็นอ่ะอ่ะเลยเอามันเลย จับมันเลย จับเลย
เลือกตัวก่อนเดี๋ยว
นี่คือบทลงโทษ
ห้องไหน
บทลงโทษของวันนี้นะคะ กบค่ะกบ
เอาเชือกออก
จับขึ้นมาก่อน
วันนี้จะไปพูดขวาง
ช้าช้าช้า ต้องจูบกบค่ะพี่จูบให้ดูหน่อย ต้องจูบแบบนี้จูบแบบดื้อจูบ
จูบแบบลากดินนะ
โอ้ย ไม่กลัวเลย
ที่บ้านเลี้ยงกบพี่
ตัวใหญ่มาก
พี่กบไม่กัดเหรอ
ฮะ กัดนะแต่เพียงแต่ว่าเราก็จะไปโดนปากมัน
พี่รู้หลัก
อ้าวแล้วตอนจูบอ่ะ
ไม่กัดหรอกพี่เก่งก็พูดไปกันเลย
เหรอ
นี่ขามันแดง
ลองไหม พี่ไปลองไหมครับ
เอาครับ
นิดนึงพี่ลาวอยู่ไหน พี่บอลจูบไหม
จับไง
นี่พี่
นี่ไงจับเขาจะเอาบุญ
อันนี้กำลังสอนวิธีจับกบอยู่
มาแล้ว เบิร์ดดูกบได้ตัวผู้ตัวเมีย
แบบนี้อย่างนี้
แล้วก็
สวัสดีครับผม
ของเบิ้มเลย
โอ้ยมันร้องแล้วพี่มันร้องแล้ว ให้มันจูบกันปะ
ไม่ต้องหลายตัวก็ได้นะ
ฮะ มันผูกขาไว้
สองตัวสามตัว
พี่ลาวอยู่ไหน
ตัวอะไรเพลงเห็นไหมคะ
อะไรพี่
เพลงเห็นไหม
มันเหลือนี่อีกตัวหนึ่งอะ
ใส่ในห้องไว้บ้างก่อนเดี๋ยว หันไปหันมากระโดดกระดุ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งกันเดียวแต่รู้แล้วว่าจับยังไงก็โอเค
สามตัวกำลังสวย
คืออยากจูบกบว่างั้นไอ้ไส้กรอก
อยากเห็น
ตัวนี้ดิ้นเอาลง
อยากเห็น
เฮ้ย ตัวใจหมดเลย สองมืออย่างนี้ก็ได้
ก็ได้หรือว่าล็อกเข้าเนี่ยพี่
ล็อกทางนี้
ใช่เนี่ย จับอย่างเงี้ยก็ไม่ไปไหนละ
จ้า
คนจับต้องเป็นพอสมควร
เนี่ยล็อกเลยพี่
เดี๋ยว หันหน้ามาทางนี้อุ้ยหันหน้ามาทางนี้จูบ เดี๋ยวหันมาทางนี้สิ อ่ะจูบเดี๋ยว อ่ะเธอจูบมองไม่เห็นนะอย่าบังอย่าใช้มุมกล้องสิ
ทำละครเนาะ
อย่าไม่ชนเลยชนแล้วโอ้โหเอาแบบดูดดื่มไหม
ฉันจะให้เธอกลับมาเป็นเจ้าชายเหมือนเดิม <laughs> พอแล้วพี่ เนี่ยพี่จับไม่ยากหรอกครับ
จับไม่ยากหรอกแต่ใครจะกล้า ใครจะโดนหันหน้ามาหน่อยวันนี้ใครจะโดนจูบกบอยากรู้ต้องรอดู